ไว้ ทำไม ทำไม สวยมาก อารมณ์เตลิด เกิดความรัก ไม่ทันได้ทัก นั่งทึง เสมือนนางฟ้า ทลาลม เล่นเอาตัวผม ตะลึง ตะลึง ตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงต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 ึง
เอาเฮ้ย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 หยุด สีเขียวหมดรอบแล้วลงมาได้
ไปไว้หมดรอบไอ้ที่ไปไม่ใช่บรรลม
จะกระโดดกันทำไมเนี่ย
เหนื่อย
หัวใจ
ไอ้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะมาตายกันนะนี่ครับ
เพราะเรามีคุณ กับเขา
ไอ้สัตว์บทบอกใจจะขาด
นี่เป็นนักรักหรือนักเมา ทำไม กลิ่นเหล้าเหม็นหึงพระเอกสุดหล่อเดินคอยเอียงแล้วยังส่งเสียง เอ็ดเอิง
เอาล่ะ อยู่กันให้เรียบร้อย